สวัสดีครับผมนนทวั์เตชั้นละเมสินครับจากบริษัท NND o r g a n i e นะครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่ชัดชัยนะครับกิติชัยอยู่ที่อุดยธยานครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับพี่ชัดชัยก็ตอนนี้ให้ทางบริษัทมายิงโฟมใส่เรือฮะเลยา แล้วพี่ชัดชัยทำอะไรเกี่ยวกับกู้ภัยครับตรงนี้ผมเป็นผู้บริหารกู้ภัยุิยานะครับเราเล็งเห็นคือประชาชนเดือดร้อนเวลาเราเข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ยเศษไม้เศษอะไรอย่างเช่นมันเกี่ยวยาพวกนี้จะจะรั่วหมดนะครับก็เลยทําให้แบบว่ามันั่วบ่อยเกินไปใช่ไหมครับก็เลยทางบริษัทมีการยิงโฟมใส่เรือเรือยางแบบนี้ก็เลยเรือยางสองลำเนี่ย เกิดประสบปัญหายังไงครับถึงได้ทําการฉีดในวันนี้คือเราไปใช้แล้วรั่วรั่วทั้งสองลำเลยเหรอครับรั่วซึมลำหนึ่งแล้วก็รั่วเลยลำหนึ่งก็คือใช้งานไม่ได้เลยลำหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยให้เรามาแก้่เกิดการซ่อมแซมบ่อยไหมครับพี่ชัดคือช่วงช่วงนี้ช่วงนี้บ่อยแล้วเริ่มเริ่มรั่วบ่อย ซ่อมครั้งหนึ่งก็เกิดปัญหาอีกทีก็รั่วอีกจุดหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดถปลายกลางทางเนี่ยถ้าเกิดรั่วปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาเลยเพราะเราสูลบลมไม่ทันซ่อมครั้งหนึ่งอายุการใช้งานได้นานไหมครับไม่นานแล้วแต่แล้วแต่มันจะเกิดแผลใหม่มาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเห็นมีเออไล์ว่าทางบริษัทยิงโฟมใส่เรือย,ยางก็คิดขึ้นมาเออก็ดีเหมือนกันแต่เวลานั่งเนี่ยจะจะแข็งไม่อหลายไอจุดเนี้ย ก็ฉีดแล้วลํำนี้นะครับเราเราได้ฉีดเสร็จไปแล้วครับหนึ่งล้ำครับเหลือลํำนี้ครับที่ยังไม่ฉีดคือฉีดแล้วเนี่ยโฟมจะแน่นนะครับแล้วก็จะแข็งเนี่ยแต่ว่าการรับน้ำหนักก็จะดีขึ้นกว่าเดิมการรับน้ำหนักก็จะมากมากขึ้นนั่นเองรับคนได้มากขึ้นแล้วการสะเทือนน้ำสะทบอกว่าก็จะสะเทือนได้มากขึ้นเพราะว่ามันจะอยู่อยู่น้ํามากขึ้นนะครับมันจะไม่จมไปเหมือนเหมือนกับลํำที่ยังไม่ฉีดครับลํำเนี่ยใช้ออกหน้างานในเขตเขตนี้หรือว่าทั่วประเทศทั่วไปทั่วประเทศนะครับ ีช่ชมั่นใจได้ไงว่าฉีดโฟมแล้วมันจะดีกว่าเดิมคิดว่าดีกว่าเดิมก็ลองมาฉีดดูก,ก็จริงๆแล้วก็ว่าดีพนน้ําหนักก็ไม่ได้แตกต่างว่าตัวโฟมเบาใช่ครับใช่ครับะะไม่มีปัญหาเกันน้าหนักขึ้นม,มานิดหน่อยเนี่ยเราต,ตอนนี้ฉีดแล้วพี่ชัดเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับผมว่าโอเคนะครับว่าดีอายุการใช้งานมันเกิน5ปีอยู่แล้วใช่ครับอันนี้ฉีดแล้วจะเกินอยู่ได้เกิน5ปีเนเกิน5ปีอยู่แล้วที่ดูจากสภาพนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ฉีดเนี่ย ปีเดียวก็ไปแล้วใช่ใช่เพราะว่ากาวกาวจะเริ่มเสื่อมแล้วเวลาตัวนี้ก็จะ <c oughs> ออกไปตากแดดไม่ได้โดยความร้อนไม่ได้เพราะถ้าโดนความร้อนครับเรือ,อยางทั่วไปอ่ะกาวจะเสื่อมง่ายถ้าจอดตากแดดอ่ะข้างในเป็นลมหรือเป็นอากาศความร้อนก็จะระอุจากข้างในนะครับทําให้กาวพวกนี้ครับก็จะเปิดเลยหรือว่ายางกาวของของยางตัวนี้จะละลายแล้วทําให้แผลเปิดขึ้นมาได้นั่นคือปัญหาของเรือเรือผู้ภไปแต่เวลาฉีดไปแล้วครับ ก็จะไม่ต้องกลัวว่าจะมีความร้อนข้างในนะครับเพราะว่าข้างในเป็นโฟมครับมันจะสะท้อนความร้อนออกไปข้างในจะไม่อมความร้อนข้างในก็จะไม่มีความร้อนจะร้อนแตกผิวนอกเดียวแล้วก็ช่วยป้องกันเรื่องกาวปิหรือกาวแตกหรือว่ารั่วซึมได้อ,อีกด้วยนะครับพี่ชันเห็นผลงานตอนนี้แล้วชีมงานทำงานเป็นไงบ้างโอเคครับทำงานใช้ได้นะครับ อันนี้คือบางคนเอ๊ะโฟมมันเป็นยังไงคือเข้าไปแทนอากาศทั้งหมดใช่ครับผมนะครับเนื้อโฟมนี่จะเข้าไปแทนอากาศทั้งหมดเลยครับแล้วก็แข็งตัวตัวนี้อันนี้แข็งคนระับก็จะมีะขั้นตอนของเราก็จะยุ่งยากนิดนึงเราก็ต้องมีพิธีพิถันครับถ้าถ้าทําไม่ดีหรือทำไม่เป็นอ่ะมันจะทําให้เรือมันแตกและระเบิดได้ถ้าแบบว่าคนที่ไม่เป็นจริงหรือว่าทําทไม่ได้จริงอ่ะมันก็จะ ทำให้เหลือเสียหายขึ้นได้แต่ตอนนี้เราฉีดลำนี้เสร็จแล้วก็สภาพออกมาสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีอะไรที่เสียหายแล้วก็ทรงออกมาได้ทรงใกล้เคียงกับของเดิมแต่ว่าพอฉีดไปแล้วถ้าพี่ชัดสังเกตนะครับจะดูลำนี้จะใหญ่กว่าตอนยังไม่ฉีดเพราะว่ายางมันจะยืดนิดนึดนงเวลาเราอัดฉีดแล้วยางโฟมมันร้อนทําให้ยางตัวนี้นมันยืดม,มันจะดูลำใหญ่กว่าถ้า,ถ,าถ้ายังไม่ฉีดจะลำใหญ่กว่านี้นิดนึงนครับ ถ้าดูสังเกตดูแต่ว่าเดี๋ยวฉีดแล้วก็จะเท่ากันครับจริงๆคิดแล้วการรับน้ําหนักนะจะจะเยอะกว่า<ช>ที่เป็นใส่ลมใช่ครับนะครับอันนี้เยอะกว่าเยอะกว่าแล้วเวลานั่งก็จะจะไม่ยุบลงไปไใช่ครับมันก็ทนทานครับถ้า,ถ,าถ้าจริงกับผมว่าอยู่เกิน5ปีแน่นอนับอยู่ใชย้ายได้ยาวเลยไม่ต้องกลัวว่า เรืออันนี้จะวิ่งไปเกี่ยวน้าหรือว่าเกี่ยวหญ้าหรือว่าเกี่ยวรั้วลวดหนามของของชาวบ้านที่เราไปช่วยคือตอนที่ยังไม่ได้ใส่โฟมเนี่ยผมต้องเลือกว่าอันนี้ลงในแม่น้ําเจ้าพระยาเรือท้องแบรนน่ะไปใช้ในในทุ่งในอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใช้ตัวนี้ลุยได้ทั้งหมดใช่บใช่ลุยได้ไเลยไม่ต้องกลัว,วหรอกถ้าไปเกี่ยวถือว่ามีรอยขาดตรงเนี้ย <c oughs> เราก็สามารถวิ่งกลับเข้ามาที่ฝั่งได้นะครับไม่ต้องกลัวจมไม่ต้องกลัวรั่วแล้วแล้วก็สามารถเอาเศษแต่ว่าตัด ก็ยางมาปิดรอยแผลหรือว่ารอยต่างๆที่เป็นรอยหรือว่าฉีกขาดได้โดยที่ไม่ต้องไปเติมลมหรือว่าสูบลมเพิ่มนั่นเองนะครับแล้วโีัมก็แข็งเลยก็โดนกรีดอะไรก็คือก็แข็งตัวตอนนี้ลองกีดได้เลยครับจะไม่ไม่เป็นไรเลยจะไม่รั่วเรารับประกันให้ด้วยถ้ามีปัญหาชัดตัวนี่ก็ได้แล้วสอบถามนิ่นพี่ชัด เจอเราทางช่องทางไหนกบเนี่ยถึงได้เรียกก็ดูให้ให้ลูกน้องเซิร์ชดูคะว่ามีในเพจนะครับก็เลยก็มีพจใช่พอโทรไปเอายุยยาด้วยนะครับก็เลยเรียกมาดูหน้างานเมื่อวานเมื่อวานก็ดูแล้วก็มาทําเลยครัก็เร่งด่วนให้พี่ชัดนเห็นว่ารีบย้ายหรือว่ารีบเอาเรือใช้งานก็ทางทีมงานชัตลาไทยก็ขอขอบคุณนะครับทางบริษัทนะครับก็ได้สนับสนุนด้วยนะครับหนึ่งลำ นะครับ,บเป็นคน,พ,นคพิเศษนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาววิยาแล้วก็ทั่วทั่วไปส่วนมากทีมงานผมจะไปทั่วประเทศนะครับ,บนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ชั้นยครับที่เรียกใช้บริการของบริษัทเราแล้วก็มั่นใจในการทํางานของบริษัทลอครับเอ็นดีออแกไนส่วนท่านใดนะครับที่สนใจที่จะติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดเรือยางหรือว่าการฉีดเรือกู้ภัยเรือต่างๆเรือไฟเบอร์เรือสแตนเลส หรือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรือเราสามารถฉีดได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าให้เราไปประเมินหน้าง,งานประเมินดูสภาพชิ้นงานก่อนก็ได้ครับแล้วก็ประเมินราคาก่อนได้ครับสามารถติดต่อเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัดอีกครั้งครัที่สนับสนุนและก็ใช้บริการของเราวันนี้เราก็ขอขอบคุณและก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ